สวัสดีครับ พบกับรายการ MineCraft Fantom Hive นะฮะ โอ้หมู วันนี้เช่นเคยฮะ คุณนนท์ฮะ โอเคฮะ วันนี้เราจะมาตะลุยแมปกันนะฮะ
รีวิว map ฮะ เออ อันนี้เป็น map ของใครไม่รู้เหมือนกัน ผมโหลดโหลดมาเล่นดู
โอเคฮะ
อ่า map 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 นี้ก็มีชื่อว่าตะลุยเมืองดราก้อน ผมอ่านมาแล้ว แล้วก็อ่านป้ายก่อนนะฮะ อย่าเกรียนฮะ ห้ามเกรียน บัตเตอร์ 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 ไฟแล้วแบบความเริ่มแบบฮ่าฮ่าดูมันขำพวกเราอ่ะ คุณไม่รู้อะไรหรอก อ่าโอเคครับอ่า
โอเคฮะ มานอนก่อนฮะ
อ่าเขาบอกว่า เอ้ย ไม่ใช่ฮะ ลุกขึ้นมา
เนี่ยคนจะนอน
เขาบอกว่าในบ้านหลังนี้มีทางลับอยู่ให้คุณหา มาเรียบร้อยแล้ว ผมล็อก อ่า เปิดตู้ฮะเขาบอกให้หาทางลับ
เอาไม่นอนไม่นอนก่อนเหรอฮะ อ๋อไม่ต้องแล้ว
เต่าฮะ ตรงนี้เปล่าฮะ โอ้ย โดน skeleton ใช่ไหม มีทางลับไหม โอ้ย ระวัง ผมโดนยิงอยู่ ใช่ไหม
ใช่ฮะ
โดดไปสิ
โอ้ตก โอ้ไม่เป็นไรฮะ
โอเค อ๋อมีอาวุธให้พวกเราด้วย
คนละกล่อง
แบบแบบนี้ก็น่าจะง่ายๆนะผมเดาเอา เก็บไปหมดนะ อาเต๋านอน
ฮะ
นอน
สักครู่หนึ่ง
นอนนอน ใส่ ใส่เกาะก่อน
เนื้อจะหมดแล้ว
อ่า นอน นอนตรงนี้แหละ เขาให้นอนตรงเนี้ย
แป๊บหนึ่งฮะ
หิวอ่ะ
โอเค
โอเค ลุกจากเตียง อ่า เอ่อ บล็อกที่เรา เราสามารถคาบของแล้วก็สามารถนี่ได้ ทุบบล็อกได้ คือบล็อกนี้บล็อกเดียว เดี๋ยวผมนำเอง ผมตากล้องอย่านำ
ฮะ
โอ้ แมงมุม มาถึงก็เจอยายแมงมุม ทำไงเนี่ย เออ ผมเจอของดีฮะ คนละทางฮะ เต๋าคนละทาง เอ้านี่มัน
โอ้ เย่
เย่ โอเย เอามี เอ้ย มีของฮะ เดี๋ยวผมทุบเอง โอ้ มีธนูฮะเต๋า
อืม
มีธนู มีธนู มันให้ธนูมา มันให้แอโร่
ฮะอันนี้ก็มีฮะ
เอา เอา เอาไว้คน ไหนฮะ
นี่ฮะ
อ๋อ มีไหมฮะ
ไม่มีอะไรเลยฮะ
ไม่มีเลยเหรอฮะ
ฮะ
มันคงให้กล่องเดียวแล้วมั้ง
อ๋อฮะฮะ
อ่ะฮะ มา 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 จะให้ธนูมาทำไม
โอเค
ห้ามเกรียนนะฮะ
มีทองมีมีเหล็กมีเพชร
เก็บไม่หมดฮะเก็บไม่หมด
มีถ่านฮะ
เก็บไม่หมด มันให้คาบของได้
โอเค
อ่านป้ายก่อนฮะ นี่
ฮะ
คือ cancel สองอ่ะ dino สอง ผมรู้ว่าทำไง นี่
ใช่เหรอฮะ
ใช่บอ เย่ ตามมาฮะ
เขาทำยังไงฮะ
เขามีวงจรข้างล่างแล้วมั้งเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายแมปเดี๋ยวเราจะแอบมาดูวงจรเขานะฮะ
โอเคฮะ
เอ่อตากล้องอ๋ออันนี้อ่านก่อนไม่มีป้าย Chicken Food Big อ่าขุดทางเนี้ยแหละผมว่าทางเนี้ย เดี๋ยวนะเขาบอกที่ป้ายที่ป้ายก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าให้หาอะไรจะมีหลุมอยู่หลุม ไหนเอ่ยมีน้ำมีหมูอุดอุดมีเนื้อ มีเนื้อเราสามารถเอาเนื้อมาเผาได้เก็บ
เจอหลุมฮะแต่ไม่มีทางลง ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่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  ไม่ใช่มันไม่ใช่ทางนี้ ตรงนู้นหรือเปล่าฮะ ไม่ใช่ทางนี้ จึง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 
ทางนี้แน่เลยครับเนี่ยนี่
ใช่ไหม
โอ้จบแล้ว
ลงไปสิ
เอ้ย เออ
ว้า
โหมืดมากฮะ
โอ้อย่าเพิ่งฮะผมต้องสำรวจอ่านป้ายก่อนนะฮะมันบอกว่า
เออ
เอ่อในเกมเกมฮะนี่มันคือเกม อ่าฮะขึ้นฮะโอ้มืด What is the fuck มาทางนี้ฮะเต๋า
ฮะฮะ
โอเคอยู่นี่ฮะ ตามผมมา ออกมาเลย อ๋อ เออมันมันตันยังฮะ ติดไฟมองไม่เห็น
ว่าติดแล้วไม่
เออฮะ ไม่ ทุบฮะทุบได้ มันเอ้ยนี่ฮะ ไม่ได้นี่ทุบตรงนี้ นี่ผมเจ๋ง อย่าเพิ่งอย่าพักอย่าพักอย่าพักฮะอย่า เออตกน้ำ เฮ้ยเต๋ามีทางลงด้วยอุ้ย เจ๋ง มีเนื้อฮะแมปโคตรกากเลย ผมเอาแล้วผมเอาแล้ว ขึ้นมาโดดก่อนฮะต้องโดดก่อน มันเอาบล็อกน้ำแข็งมันฉลาดมาก โอ้ลื่นลื่นลื่นเอาระวังฮะ โอ้ลื่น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  โอ้ลื่นลื่น โอ้ลื่น โอ้ลื่น โอ้ลื่นต่อยาเออนั่นแหละผมบอกแล้วว่าอย่า
แน่ นายกระโดดมาหาผมอะ
เอาแล้วผมต้องโดดตามทางอ่ะ อย่าเกรียนเนี้ยครับโอ้พัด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 
ผมล็อกผมชอบข้าม
ฮึบ เย่ผ่านแล้ว ล็อกมาก
โอ้ตกอีกแล้ว
ที พี มาเลยก็ได้นะฮะ จะทีไหม
ไม่เอา ไม่ทีฮะ
อันนี้ แท้จอยเอาละมี มีอยู่สองอันนี้ มันจะมีประตูจริงอยู่อันนึง เดี๋ยวค่อยเปิดให้รอคุณเต๋า
นะ โอ้
ที พี เลยก็ได้นะ มันช้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ
เราเกียนนะฮะ ทุบไฟทิ้ง โอเค มาฮะ เร็ว โดดมา โอ้โห เตาล็อกอีกแล้ว ตรงนี้ อันนี้ มาฮะ มาเลย เข้ามา
โอเค
เย่ มี อันนี้ฮะ มี เขาบอกว่ามีประตูลับอยู่ตรงนี้ แต่ต้องมีสวิตช์เปิด อันไหนฮะ ขวาซ้ายซ้ายดี ผมเอาเนี้ย ไม่เปิดอันนี้ โว้ว เปิดแล้ว
เนี่ยบอกแล้วซ้ายดีจริงเลยฮะ
เฮ้ยตะ
ขวามันร้าย
ผมบอกขวาซ้ายซ้ายดีฮะ ตะกล้องเร็ว
รีบเลยฮะ
ตะกล้องเร็วๆฮะ ตะกล้อง เอามี อ่า ตะกล้องฮะ คุณไปรางรถไฟฮะ ไปเลยรางรถไฟ กดฮะ เข้าไปนั่งก่อนฮะ เข้าไปนั่งก่อน
นั่งไม่ได้ฮะ
เข้า เข้าไปนั่งดิ กดคลิกขวาเข้าไปนั่งอ่ะ
นั่งไม่ได้ฮะคลิกแล้ว
ทำไมผมเข้าได้ เออ ผมไปเองก็ได้
เอ้า
บ๊ายบาย เดินตามมาฮะ ตากล้องเดินตามมา โอ้ ทำแบบได้กระจอกมาก ผมว่า โอ้ย แม่งดังแปะ แอะ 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 ให้ตา โอเค ระวัง แอะ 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 นะฮะ นั่นไง ผมว่าแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ข้างบนมันมืดๆนะ
นะติดอีกแล้ว
ต้องมี มันต้องมีปลั๊กไฟดิ ปลั๊กไฟฮะ ปลั๊กไฟ หาที่ปลั๊กไฟ โอ้ย โทษฮะ ลงไปก่อน เตาลงไปก่อนฮะ
ลงไม่ได้ฮะ อ่ะ
เอ้ย คุณทุบตรงไหนอะ เอ้ย โทษฮะ เออ ได้แล้ว เอ้ย ตรงนี้มีอะไรอะ มี cobblestone ได้ดิ เขาคงวางผิด มีอะไรบ้างฮะ
ของดี
ว้าว เฮ้ย เกรียนผมอีกแล้ว โอ้ เกรียนผมอะ เอา เอาของดีไปหมดเลย
คนละกล่องเดียวคนละกล่องอ่ะโหนายเอาของผมไปแล้วว่ากล่องนึงอ่ะ
เอาเอา เอาคืนไปฮะ เอาคืนไป เอานี้คืนไป ผมจำได้ ผมหยิบมา ผมหยิบมา ผมจำได้ คนละกล่องฮะ มันให้ที่เคลี้ยงมา มันให้ มันให้ธนูมาอีกแล้วฮะ ผมไม่เอาธนูหรอก สิบห้านาทีนะฮะ อย่าลืม เออ อ่านป้ายผมลืม เอ้ย อย่าเพิ่งอ่านป้ายผมลืม เอ่อ เอ่อ อะไรเอ่ย เอ่อ แมปนี้ เอ่อ อันนี้นะครับ ป้ายเนี้ย ป้ายเนี้ย ป้ายเนี้ย
ฮะ
แบบนี้เอ่อ
ไม่เก่งโอเคให้นาย
เฟรม จิม หาทางสว่าง get data ตามผมมา เออ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้ นี่ เจอแล้ว
แป๊บนึงฮะ
อะไรเอ่ย โว้ว ต่อฮะ ตะกล้อง อยู่นี่ อยู่นี่ ตะกล้อง
โอ้ให้ไปตีมังกรเลย
ลงก่อนเลยฮะ ลงก่อนเลย
เออ
ตะกล้องหาย
อ้าว
ไปแน่ๆเลย
ทางตัน
โอ้อ๋อ ไม่ใช่ฮะ มันให้อันนี้เรามา แป๊บหนึ่ง ใจเย็น ใจเย็น พึ่งฮะ oh no Enderman มันจะฆ่าเราไหมเนี่ย
ไม่มั้งฮะ
เออผมมีบล็อกฮะ เดี๋ยวครับ
อ้าวเขาบอกห้ามวางบล็อกไม่ใช่เหรอฮะ
วางได้ฮะ เขาให้คราฟของอ่ะ แล้ว แล้วถ้าไม่ อ่า อ่า เป็น เป็นคุณแล้วคุณ คุณจะทำยังไงฮะ จะออกจากตรงนี้ยังไง
เอากล่องคราฟวางให้หน่อยสิฮะ
ฮะ
มีกล่องคราฟไหมล่ะ
อ่า มันก็ต้องคราฟของอยู่ดีอะไร
ครับอ้าวผมผมไอ้นี่ได้ละ
อะไร
บล็อกนะบล็อก
เอาบล็อกต้องเอาบล็อกต่อฮะ ผมมีสิบแปดอันเองอ่ะ อ๋อ หรือว่าแมปแบบนี้มันจบแค่นี้ โอ้ หรือว่าไอคนสร้างแมปมันเกรียนให้พวกเรามาทำอย่างนี้
ไม่รู้ฮะ
จะถึงแล้ว ตามจริงกฎเขาบอกว่าห้ามวางบล็อกนะ
อ่ะลองดูฮะเดี๋ยวว่ามันจบแล้วนะฮะ
น่าจะจบแล้วแหละฮะ
มันยังไม่ได้เขียนว่า end เลยนะฮะ The end
เออเออเดี๋ยวพัดฮะ เดี๋ยวพัด เดี๋ยวพัด เดี๋ยวเพิ่งฮะ
The end of
ขอบล็อกฮะ ขอบล็อก ขอบล็อกในมือคุณอะเออ ขออนุญาตโกงนะฮะ เต่าบินเลยเหอะ ไม่ไหวแล้ว บินฮะเพราะไม่ไหวแล้วจริงๆ อ้าว แมปนี้จบแล้วฮะ ต่อมาดูนี่ก่อน ต่อฮะ บินมาเลยฮะ จบแล้วฮะ ไม่มีดราก้อนฮะ ไม่มีมังกร เขาไม่ให้เราทำอะไร หรือว่าเขาให้เราทะลุ ทะลุกลับ
จบแล้วฮะงั้นคลิปนี้
อ๋อแมปนี้แมปนี้จบแล้วฮะ มันจบแค่นี้แหละ
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ฮะ
แมปมัน สั้น
ขอบคุณครับ